ไปค่ะคุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องราวของอีกหนึ่งคู่จิ้นสายหญิงหญิงนะคะ อย่างคู่ของพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โหนาทีนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสองสาวคือมาแรงเอามากๆจริงๆนะคะ มีแฟนๆที่ติดตามพวกเธอเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าโอ้โหต่างจับตามองคู่นี้เป็นอย่างมากกันเลยแหละในตอนนี้นะคะ เพราะว่าก็เป็นที่รู้กันดีแหละคุณผู้ชมคะว่าสองสาวนี้นะคะ เกิดกระแสความจิ้นมาจากที่พวกเธอเนี่ยเล่นซีรีส์ใจซ่อนรักด้วยกัน ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อแฟนๆนะคะ ได้เห็นโมเมนต์ที่พี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมแล้วเนี่ยต่างพากันจิ้นหนักมากจริงๆในตอนนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะ ที่กระแสมาแรงแซงทุกทางโค้งในวงการบันเทิงไทยบ้านเราไปแล้ว และชื่อของพี่หลิงหลิงกับน้องออมนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชมคะต่างติดตามชื่อนี้เป็นจำนวนมาก ทุกๆ ครั้งนะคะ เวลาที่พี่หลิงหลิงกับน้องออมมีโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกัน ออกมาผ่านช่องทางโซเชียลทีไรนะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยต่างเข้าไปแชร์ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันมากมาย ล่าสุดนี้นะคะ เราก็มีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าจะเรียกว่าหวานก็ได้ จะเรียกว่าน่ารักก็ได้คุณผู้ชมคะซึ่งก็คือโมเมนต์ดังกล่าวนี้เลย โดยทางด้านน้องออมกรณ์นภัสนะคะ ก็ได้มีการยื่นส้อมนะคะกับช้อนให้กับทางด้านของพี่หลิงหลิงค่ะ ซึ่งงานนี้เองเนี่ยทางด้านพี่หลิงหลิงนะคะ ก็ได้รับมาจากมือน้องออม พร้อมกับมีการพูดด้วยนะคะ บอกว่าขอบคุณครับคุณผู้ชม ซึ่งช็อตดังกล่าวนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาสร้างความฟินนะคะ ให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก ซึ่งงานนี้เองนะคะ แฟนคลับเนี่ยก็ไม่พลาดเช่นกันค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ถึงช็อตนี้กันมากมาย ทั้งบอกนะคะว่าเรารักสองคนนี้ที่เขาเป็นเขานะคะ เขาเกิดมาคู่กัน เรามองแค่เขาอยู่ด้วยกัน และเรามีความสุขอย่างอื่นมันเรื่องของเขานะคะ #FC อย่างเราต้อง support ศิลปินที่เรารัก นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้งบอกว่าดูแลกันและกันน่ารักขอบคุณครับนะคะ แกกูเขินคำขอบคุณเขาอ่ะการกระทำสองคนเขาก็ชัดเจนนะคะ เขาก็ดูแลกันมาตลอดคุณผู้ชมคะน่ารักมากค่ะ น่ารักมากครับ ดูแลกันดีมากครับ คนของหัวใจนะคะ คุณผู้ชม น่ารักจุงเลยนะคะ น่ารักมากครับ โอ้โห เรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้ทำเอาแฟนคลับนะคะ ที่ติดตามทั้งพี่หลิงหลิง แล้วก็น้องออมนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์คำว่าน่ารักกันสนั่นโซเชียลเลยแหละค่ะ โอ้โห ก็ต้องบอกเลยนะคะว่านี่ก็เป็นหนึ่งโมเมนต์นะคะ ที่บอกเลยว่าทั้งน่ารัก ทั้งหวานนะคะปะปนกันไปเลยแหละค่ะสำหรับคู่จิ้นสายหญิงหญิงอย่างพี่หลิงหลิงแล้วก็น้องออมกรณ์นภัสอะค่ะ